สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ท่านใดที่เกิดในลัคนามังกรท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านคะ ดาวศุกร์ย้ายในวันที่ 2-27 กรกฎาคมปี 2568 นะคะและการที่ดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้จะส่งผลดีกับตัวท่าน มากกว่า 2 เรื่องขึ้นไปค่ะเป็นช่วงที่ท่านนะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่น ทั้งเรื่องการงานการเงิน และความรักค่ะ ท่านใดนะคะที่ผ่านมา คนรอบข้างมักจะเข้าใจผิดในสิ่งที่ท่านทำ แต่ช่วงนี้ เขาจะกลับมา เข้าใจท่านดีขึ้นเห็นอกเห็นใจท่านนะคะมีคนคอยช่วยเหลือท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ชาวราศีมังกรการที่ดาวศุกร์ย้ายรอบนี้ ใช้คำว่ามีเสน่ห์ ยิ่งถ้าท่านนะคะทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดหรือกำลังพูดคุย เรื่องสำคัญ คุยงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ ขายงานให้กับลูกค้าติดต่อลูกค้าพบปะผู้คน นะคะออกงานสังคม คือพูดได้ง่าย คนรอบข้าง จะเอ็นดูท่านมากขึ้น ที่ผ่านมาเหมือนตัวคนเดียวนะคะ คนช่วยเหลือไม่ค่อยจะมีคนก็ไม่เข้าใจไม่ค่อยที่จะเข้าใจในสิ่งที่ท่านทำแต่ช่วงนี้ท่านจะสัมผัสได้เลยว่า ท่านนะคะได้รับสิ่งดีๆจากคนรอบข้าง มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนในสิ่งที่ท่านอยากจะทำเพราะเป็นช่วงที่ท่านนะคะจะ มีความคิด ริเริ่ม ได้เริ่มต้นทำ ในสิ่งที่ท่านสนใจ ถ้าท่านนะคะตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ในช่วงระยะเวลานี้ล่ะ ท่านจะได้ลงมือทำนะคะ และมักจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยให้คำแนะนำคาดหวังสิ่งใดจะได้มาค่ะ ค่อนข้างที่จะโชคดีหลายเรื่อง ความคิดของท่านก็ไม่ค่อยจะตื้อๆตันๆนะคะสมองปลอดโปร่งใช้คำนี้ได้เลยนะอาจจะพูดตรงไปนิดนึง สมองปลอดโปร่งนะคะมักจะ มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นไอเดียบรรเจิดนะคะคิดอะไรที่แปลกแหวกแนว และใช้ เทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยทำงาน ช่วงนี้ล่ะค่ะ ท่านค่อนข้างที่จะโชคดีนะคะ งานจะนำมาซึ่งรายรับที่มากขึ้นที่ผ่านมาท่านแทบจะไม่อยากทำอะไรเลยนะหนึ่ง นอกจากไม่มีคนช่วยเหลือแล้วนะคะการทำงานทำอะไรก็ตามมักจะติดติดขัดขัดไม่ค่อยจะราบรื่นไม่ค่อยจะลื่นไหลนะคะ เหนื่อยมาก แต่ก็ไม่สำเร็จอยู่ดีแต่ช่วงนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยตามปกตินะคะแต่ว่าในความเหน็ดเหนื่อยถ้าท่านคาดหวังสิ่งใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นหวัง เรื่องเงินทองนะคะหวังให้ใครมีหวังให้มีคนมาช่วยเหลือ อยากมีหุ้นส่วนช่วงนี้ท่านจะสำเร็จนะคะ ท่านใดที่กำลังพูดคุยปรึกษาหารือกับคนที่ท่านรักและเคารพหรือกับคนที่ท่านไว้ใจ อยากจะลงทุนกับใครสักคนนึงเขาจะเห็นดีเห็นงามนะคะ เขาจะยอมรับในโปรเจกต์และเขาพร้อมที่จะร่วมงานกับท่าน ถ้าท่านทำงานประจำก็จะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆนะคะ บางท่าน จะมีการรวมกลุ่มหรือว่ารวมทีมชั่วคราวเพื่อทำโปรเจกต์บางโปรเจกต์และท่านจะได้ร่วมงานกับคนที่ขยันเก่งนะคะมากด้วยฝีมือการทำงานส่งผลให้ตัวท่านเองก็พลอยได้รับคำชื่นชมจากโปรเจกต์นี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะแม้แต่ตัวท่านเองนะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดความคิดและไอเดีย ใช้จินตนาการในการทำมาหากินนะคะช่วงนี้บอกได้เลยว่าท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆจะได้รู้จัก คนใหม่ๆมี connection เพิ่มขึ้น เช่นท่านจะได้รู้จักเพื่อนร่วมงาน หรือว่าถ้าค้าขายได้ลูกค้าเพิ่ม หรือแม้แต่ เอาบริเวณรอบๆบ้านนะคะได้เพื่อนบ้านใหม่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงมีคนใหม่ๆเข้ามา มีงานใหม่ๆเข้ามานะคะและท่านจะได้เริ่มต้น ทำอะไรใหม่ๆด้วยจะได้สัมผัสกับคำว่าใหม่ๆไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะงานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นจากงานที่ท่านทำและหนึ่งสิ่งซึ่งเป็นความสามารถเฉพาะตัว ของชาวราศีมังกรนั่นก็คือว่าท่านเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดนะคะ เก่งในสิ่งที่คนอื่นไม่ถนัด เก่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหา เรื่องราวเหล่านี้ล่ะค่ะจะทำให้ท่านนั้น ได้รับข่าวดีมีรายรับเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ถ้าท่านใดนะคะ ถ้า ท่านมีงานอดิเรกอาจจะถักโครเชต์ถักเสื้อนะคะถักแล้วโพสต์ขายในตอในบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านอะไรก็ตามท่านจะขายได้นะคะความสามารถพิเศษความสามารถเฉพาะตัวเทคโนโลยี ใหม่ๆนะคะจะทำให้ท่านมีรายรับเข้ามามากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ สายรีวิวสายทำคอนเทนต์ รับจ้างรีวิวสินค้าบอกได้เลยว่าลูกค้าจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ดูมีเสน่ห์มีออร่ามีมัทุรสวาจาในการใช้คำพูดเรียกได้ว่าปากหวานพูดเพราะ ไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรก็ตามนะคะ จะราบรื่นและประสบความสำเร็จ ท่านจะมีความรู้สึกว่า ช่วงระยะเวลานี้ท่านพูดอะไรออกไปคนเขาก็จะเชื่อและจะคล้อยตามที่ผ่านมานะคะเสนอความคิดเห็นอะไรไปคนเขาก็จะขัดไม่อยากให้ท่านประสบความสำเร็จบ้างละ ไม่เชื่อในสิ่งที่ท่านพูดบ้างละ แต่ช่วงนี้นะคะท่านจะมีความรู้สึกว่าไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรกับใครก็ตามนะคะ บุคคลเหล่านั้นเขาพร้อมที่จะรับฟัง แม้แต่ถ้าท่านลำบาก มีปัญหา ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ นะคะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่คู่ครองคนรักก็จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และมีอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่โดดเด่นสำหรับท่านไม่น้อยเลยก็คือว่า ความรักโดดเด่น ท่านใดที่มีคู่เป็นช่วงที่โลกเป็นสีชมพูไม่ค่อยมีเรื่องงอนกันนะคะไม่ค่อยมีเรื่อง ขัดแย้งกันมากนะคะที่ผ่านมา ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายแต่คู่ครองของท่านหรือว่าคนที่ท่านคุยด้วยนะคะเขาก็แอบเป็นห่วงนะคะคอยแนะ คอยไม่ให้ห้ามนั่นห้ามนี่และท่านจะมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายแต่ช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่า คู่ครองคนรักนะหันมาเอาใจใส่ท่านดูแลท่านได้ดีขึ้น จะได้ไปนั่นมานี่กับคู่ครองคนรักหรือว่าคนที่ท่านคุยด้วยนะคะ คนโสดถ้าท่านเปิดใจก็จะมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆโดยที่ท่านนั้นไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอแบบปุบปับฉับพลัน นะคะ จะได้ติดต่อกับคนทางไกลอาจจะเป็นชาวต่างชาติ บางท่านอาจจะมาในรูปแบบเพื่อนร่วมงาน หรือว่า หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะแต่บางท่านมาในรูปแบบ มีคนเข้ามาจีบเป็นคนที่มาจากทางไกลรอคอยสิ่งใดจะสมหวังมีดวงได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือว่าจากต่างประเทศนะคะ และการเงินของท่านรายรับเข้ามามากกว่าปกติด้วย ให้ท่านสังเกตดูนะ ช่วงนี้รายรับของท่านจะเข้ามามากกว่าปกติหนึ่งนะคะ จากการลงมือทำของตัวท่านเอง 2 มีคนช่วยเหลือ support หนุนหลังด้านการเงินนะคะ 3 ถ้าท่านนะคะ คาดหวังเงินจากส่วนใดท่านจะได้มา เงินที่เข้ามาบางท่านจะได้เงินแบบแปลกๆนะ ไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้มา การเงินดีขึ้นแน่นอน แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็แปลกอีกเช่นเดียวกัน เมื่อมีเงินเข้ามือมาก็มักจะมีเหตุการณ์ท่านต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้ง โอนเข้ามาปุ๊บ โอนออกไปปั๊บ หรือบางท่านเข้าเช้าออกเย็น จะเป็นในลักษณะนี้ ฉะนั้นอย่าประมาทเรื่องการใช้เงินนะคะ โดยภาพรวมแล้วท่านค่อนข้างที่จะดวงดีมีโชคมีลาภ ตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามจะได้ทำ อยากทำอะไรจะได้ทำ จะได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆ จะได้ไปสถานที่แปลกใหม่ จะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น และเรื่องราวเหล่านี้จะทำให้ท่านมีความสุขใจฟูนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่าน เฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ